เฮ้ย ตื่นกันหรือยังทุกคน ผมมีเคล็ดลับสุดยอดที่จะเปลี่ยนเช้าที่แสนจะเหนื่อยๆให้กลายเป็นระเบิดพลัง นี่คือ 10 ท่าดีดตัวเองจากเตียง สู่คนใหม่ไฟแรง ท่าแรก จรวด missile พุ่งตัวออกจากเตียงแบบจรวด 2. นักรบโรยัลกระโดดลงพื้นพร้อมเสียงคำราม 3. สไปเดอร์แมนสู้ตาย เกาะขอบเตียงแล้วโหนตัวลงมา พี่ทำอะไรเนี่ย เสียงน้องสาวดังมาจากหน้าประตู อย่าขัดจังหวะ 4. ซุปเปอร์แมนผงาดฟ้า กระโดดเหย่งๆไปที่หน้าต่าง 5. นินจาเงียบเชียบ คลานออกจากห้องแบบไร้เสียง 6. นักเต้นบัลเล่ต์หมุนตัวหนึ่งรอบก่อนจะเปิดประตู 7. นักกีฬาโอลิมปิกวิ่งเหยาะๆไปเข้าห้องน้ำ 8. แชมป์มวยโลก ชกลม2-3ทีเพื่อ warm up 9. นักสำรวจอวกาศก้าวเท้าออกจากห้องด้วยความมั่นใจ และ 10 ท่าสุดท้าย ประธานบริษัทพันล้าน เดินอย่างสง่าผ่าเผยไปเตรียมกาแฟ แค่นี้เอง 10 ท่าง่ายๆ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนจากคนขี้เซาเป็นคนใหม่ไฟแรง ลองทำตามกันดู รับรองชีวิตเปลี่ยนไปลุยกันเลย